ในค่ำคืนที่เงาสูงชะลูดทอดยาวเกินมนุษย์ เด็กหนุ่มผู้หนีปัญหาเข้าวัดกลับพบสิ่งที่น่ากลัวกว่า รอเพียงเวลาที่มันจะปรากฏตัว พร้อมกระซิบความลับที่ทำให้ชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ไอ้มิ่งมันยังไม่ตื่นอีกหรือตาพวง
ไอ้หลานคนนี้ นอนจนชาวบ้านเขาหาบน้ำกลับมาแล้วยังมุดผ้าห่มอยู่ นับวันยิ่งขี้เกียจเข้าไปทุกที
อย่าไปว่ามันนักเลย มันยังเด็กอยู่ จะไปรู้เรื่องอะไร
นี่ก็เพราะตามใจแต่มันนี่แหละวันหน้ามันจะเสียผู้เสียคนเอานะยาย
เอาเถิดนะตาพวง ชีวิตมันก็น่าสงสารออก พ่อแม่ก็ทิ้งไปมีครอบครัวใหม่ เหลือก็แต่เราสองคนที่ยังคอยอยู่ข้างๆมัน
ไอ้มิ่ง เอ็งตื่นขึ้นมาก็เอาสนใจแต่ไก่ชนไม่คิดจะช่วยงานคนอื่นบ้างหรือไงเหรอ
โอ้ เดี๋ยวค่อยช่วยเถอะตา ไอ้แดงมันยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
ไอ้หลานตัวดีไก่ก็ส่วนไก่คนก็ส่วนคนมันต้องรู้หน้าที่ว่าอันไหนควรทำก่อนสิวะ
เอาเถิดนะตา มิ่งเอ้ย มากินข้าวก่อนเถิดลูก วันนี้ยายทำแกงอ่อมของโปรดเองด้วยนะ รีบมากินเร็ว
ไว้ก่อนนะยาย ฉันยังไม่หิว ตากับยายกินกันก่อนเถอะ เดี๋ยวข้ารีบพาไอ้แดงไปลงสนามก่อน
เฮ้ยเอากับมันสิไอ้หลานคนนี้วันๆเอาแต่เที่ยวเล่นตีไก่ใครบอกใครสอนอะไรก็ไม่ฟังฉันชักจะเหลืออดกับนิสัยของมันแล้วเนี่ย
เดินคอตกเชียวนะไอ้มิ่ง ที่หลังอย่ามาปากดีกับข้า ไอ้แดงลูกไก่กระเจี๊ยบของเองนะเหรอจะสู้กับลูกของข้าได้ มันคนละชั้นกันเว้ย คราวนี้ข้าต่อให้เองก่อน แต่รอบหน้าข้าจะมาเอาคืนแน่ <laughs> เองดูสภาพไก่ของเองเถอะ โดนยับซะขนาดนั้น คงไม่รอดเป็นต้มไก่แล้วละมั้ง <laughs> เจ็บใจนักที่เอาชนะไอ้แต้มมันไม่ได้แถมยังโดนมันเยาะเย้ยเข้าอีก โธ่ไอ้แดงของพ่อแผลเต็มเลยคงต้องพักรักษานานแต่พ่อไม่ยอมหยุดแค่นี้แน่คอยดูเถอะ บ้านไอ้แต้มไม่มีคนแบบนี้ทางสะดวกแล้วสิเรา ทำให้ไอ้แดงของข้าต้องเจ็บปานตาย คราวนี้ข้าจะเอาคืนให้ลูกของข้า ช่วยไม่ได้นะไอ้แต้มเอ็งเล่นผิดคนแล้วเว้ย
ไอ้หลานตัวดีคงยังไม่ตื่นเหมือนเดิมละสิ ยายสีรีบไปปลุกมันเลยนะฉันมีเรื่องจะถามกับมัน
เป็นอะไรล่ะตาพวงหงุดหงิดแต่เช้าเชียว
ไอ้มิ่งมันคงไปก่อเรื่องมาอีกแล้วนะสิได้ยินว่าไก่ชนของลูกผู้ใหญ่พลโดนวางยาแล้วมีคนเห็นมันย่องลับๆล่อๆอยู่แถวนั้นเมื่อคืนเขาสงสัยกันว่าเป็นไอ้มิ่งแน่ๆที่ไปวางยาไก่บ้านเขา
ใจเย็นก่อนเถิดตาพวง ลองถามหลานก่อนดีกว่าว่ามันได้ทำอย่างที่เขาลือกันไหมเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปปลุกมันให้
มีอะไรหรือตาปลุกแต่เช้าเชียว
ไอ้มิ่งชาวบ้านเขาเห็นเองเมื่อคืนที่บ้านผู้ใหญ่พลเขาสงสัยว่าเองนั่นแหละที่ไปวางยาไก่บ้านเขาเองได้ทำไหม
มิ่งเอ้ยตอบความจริงตาไปเถิดลูกถ้าเองเป็นคนทำก็ต้องยอมรับผิด แต่ถ้าเองไม่ได้ทำอย่างที่เขาว่าไว้ก็อย่าได้กลัวเลยไม่มีใครเอาผิดเองได้หรอก
ฉันนี่แหละเป็นคนทำเองตา ก็เพราะตอนนั้นฉันโมโหเลยไม่ทันได้คิด
ถ้าเองทำก็ต้องยอมรับผิดไปขอโทษขอโพยเขาซะจะได้ไม่เป็นเรื่องใหญ่
เอ็งนี่มันหาเรื่องได้ถูกคนจริงๆคิดหรือว่าแค่ไปขอโทษลูกผู้ใหญ่พลแล้วมันจะยอมง่ายๆใครๆก็รู้ว่าไอ้แต้มมันเป็นนักเลงขาโตไม่แน่มันอาจจะยกพวกมาหาเรื่องเองถึงที่บ้าน
แย่แล้วสิฉันลืมคิดเรื่องนี้ไปสนิทเลยไอ้แต้มมันพวกเยอะซะด้วยแล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะตา
เองคงต้องหลบไปบวชอยู่ที่วัดสักพักแล้วล่ะ
แล้วทำไมฉันต้องไปอยู่ที่วัดด้วยล่ะตา
อยู่ที่บ้านก็ไม่พ้นโดนไอ้แต้มมาเอาเรื่องทุกวันหรอกเองต้องไปอยู่วัดเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเองสำนึกผิดจริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เชื่อตาเขาเถิดนะมิง เดี๋ยวตากับยายจะไปคุยกับพ่อผู้ใหญ่เรื่องค่าสินไหมให้เองส่วนเองช่วงนี้คงต้องไปบวชที่วัดก่อน
พวกโยมมีธุระอันใดหรือ นมัสการขอรับหลวงพ่อกับผมตั้งใจจะมาฝากหลานชายให้ท่านอบรมสักพรรษาหนึ่งขอรับ เรื่องราวมันเป็นมายังไงถึงได้นำหลานมาฝากฝังที่นี่เหรอโยม
หลานชายฉันไปสร้างเรื่องเอาไว้เจ้าค่ะ คืนอยู่บ้านต่อไปคงไม่รอด เลยมาพึ่งบารมีหลวงพ่อที่วัด
ที่วัดไม่ใช่สถานที่ให้ผู้ใดมาหลบหนีความผิดหรอกนะโยม หากเข้ามาก็ต้องตั้งใจเรียนรู้สำนึกผิดอย่างแท้จริงมิฉะนั้นจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการอยู่ที่นี่ หลวงพ่อเมตตาหลานชายกับผมด้วยเถอะขอรับไอ้มิ่งมันได้เล่าความจริงให้กับผมฟังแล้วเหมือนว่ามันจะเริ่มสำนึกผิดได้บ้างแล้วขอรับ โยมทั้งสองไม่ต้องกังวลที่วัดพร้อมรับผู้ใดก็ตามที่ตั้งใจเปลี่ยนแปลงตนเองและเข้าใจธรรมะอย่างแท้จริงการอบรมที่นี่อาจจะช่วยให้เขาได้เรียนรู้ความผิดและรู้จักความรับผิดชอบต่อการกระทำของตน มาอยู่ที่นี่ก็ขอให้ตั้งใจฟังคำของหลวงพ่อสอนให้ดี หากเรื่องราวเริ่มสงบลงแล้วเดี๋ยวข้ากับยายจะมารับ
ขอรับตา ใกล้มืดแล้ว ตากับยายก็กลับกันดีๆนะ เดินทางปลอดภัยขอรับ
เณรทั้งสองทำไมอยู่กันแค่นี้แล้วเณรมิ่งล่ะ
พวกกระผมปลุกแล้วขอรับหลวงตา แต่ว่าเณรมิ่งไม่ยอมตื่นขอรับ
คงต้องปรับกันอีกเยอะสินะเอาเป็นว่าได้เวลาแล้วเดี๋ยวญาติโยมรอกันพวกเราไปกันเถอะ
หิวจังเลย เช้านี้มีอะไรให้กินบ้างนะ หลวงพ่อขอรับกระผมหิวข้าว หลวงพ่อพอมีอะไรให้กระผมกินไหมขอรับ
กิจของพระสงฆ์และสามเณรคือการออกบิณฑบาตในตอนเช้า หลวงพ่อเห็นว่าเณรมิ่งคงยังปรับตัวอยู่เดี๋ยวจะเอากับข้าวมาให้
ขอบพระคุณขอรับหลวงพ่อ
จำไว้นะเณร ของในปิ่นโตนี่ชาวบ้านเขาถวายมาด้วยแรงศรัทธา อาหารเป็นเพียงสิ่งค้ำจุนชีวิตไม่ใช่ของบำรุงลดปากการไม่เลือกอาหารคือการฝึกละกิเลสและเคารพในศรัทธาของผู้ให้
ขอรับหลวงพ่อ
ดีแล้วเมื่อฉันเสร็จก็ไปช่วยเณรแก้วกับเณรทินกวาดลานวัดหน่อยนะจะได้เสร็จก่อนแดดแรง
เณร คือว่าฉันเริ่มเมื่อยแขนแล้วล่ะขอตัวไปพักก่อนนะ แค่กวาดลานวัดยังบ่นเหนื่อยเห็นทีตอนออกบิณฑบาตพรุ่งนี้คงเดินไม่ถึงหัวหมู่บ้านแน่ อยู่วัดนี้ไม่ได้สบายอย่างที่คิดเลยแค่กวาดลานวัดก็แทบจะหมดแรงแล้วเนี่ย แอบพักสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง นี่เราหลับจนมืดเลยเหรอเนี่ยและเสียงเมื่อกี้มันเสียงอะไรกันหรือว่าเราจะหูฝาดไปเองนะ
หิว ข้าหิวเหลือเกิน
นั่นใครวะ ผีเปรต
เอ็งไม่ต้องกลัวข้าหรอก สักวันเดี๋ยวเอ็งก็จะกลายเป็นเหมือนกับข้า
เณรมิ่งเณรมิ่งตื่นได้แล้ว โอ้ นี่เราฝันไปหรอกหรือ พวกเราเดินตามหาอยู่ตั้งนานที่แท้ก็แอบมานอนอยู่ที่นี่เอง รีบกลับกุฏิกันเถอะฟ้าจะมืดแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อมาเห็นเข้าจะโดนเอ็ดเอา
เณรมิงเริ่มปรับตัวได้บ้างแล้วหรือยัง
พอจะปรับตัวบ้างแล้วขอรับหลวงพ่อ
ดีแล้วล่ะคนเราถ้าอยากเปลี่ยนแปลงสมัยก็ต้องรู้จักปรับตัวให้มากขึ้น หากเรากระทำแบบเดิมผลลัพธ์มันก็คงไม่ต่างไปหรอก
โอ้ย เดินบิณฑบาตมาก็ตั้งไกลแล้วฉันเริ่มเมื่อยแล้วล่ะเณรไม่เมื่อยกันบ้างหรือ ฉันเดินตามหลวงพ่อทุกวันจนชินแล้วรีบๆเถอะหลวงพ่อคอยอยู่
ใหม่ๆก็แบบนี้แหละ การออกบิณฑบาตไม่ใช่แค่การออกไปรับของจากญาติโยมอย่างเดียว แต่เป็นการฝึกจิตใจให้รู้จักความอดทนด้วย
ขอรับหลวงพ่อ ว่าแต่พวกเราจะเดินต่อกันอีกแค่ไหนหรือขอรับ
พอเสร็จจากท้ายหมู่บ้านนี้หลวงพ่อก็จะพากลับแล้วแหละ อดทนอีกนิดนะเณร
ขอรับหลวงพ่อ อุ้ยกลางดึกแบบนี้ทำไมต้องมาปวดเยี่ยวอะไรตอนนี้ด้วยวะ กลัวก็กลัว เฮ้ยถ้าไม่ลงไปตอนนี้ก็คงอั้นไว้ไม่อยู่แน่ เฮ้ย โล่งสักทีเกือบไม่ทันแล้วแน่ ว่าแต่มาหอนอะไรกันตอนนี้เนี่ยคนก็ยิ่งกลัวๆอยู่รีบขึ้นกุฏิดีกว่า
เณร มีอะไรให้ข้ากินไหม ข้าหิว
ผีหลอก ช่วยด้วยผีหลอกช่วยด้วยขอรับผีหลอก
จะหนีไปไหน เอ็งก็ไม่ต่างจากข้าหรอกชอบกระทำความผิดจนติดเป็นนิสัย ข้ารู้ว่าเอ็งก่อกรรมอะไรไปบ้าง สุดท้ายก็หนีไม่พ้นต้องตกเป็นนรกกลายเป็นเปรตทนทุกข์ทรมานเหมือนกับข้า
หลวงพ่อช่วยกับผมด้วยขอรับหลวงพ่อ หลวงพ่อช่วยกับผมด้วยเถิดก็ผมไม่อยากเป็นเปรตครับ
เณรมิ่ง นี่คือนิมิตที่เณรเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ตัวของเณรแล้วว่าจะเลือกเส้นทางไหน หากยังทำตัวแบบเดิมก็คงหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นต้องเวียนวนทนทุกข์กลายเป็นเปรตอยู่เช่นนี้
กระผมสำนึกผิดต่อบาปที่ได้กระทำมาแล้วขอรับกระผมไม่อยากตกอยู่ในสภาพที่ทุกข์ทรมานแบบนั้นขอรับ
เณรต้องสำนึกจากส่วนลึกของจิตมีใจบริสุทธิ์ซื่อตรงไม่มุสา
หลวงพ่อกระผมรู้แล้วว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นมันเริ่มจากตัวกระผมเองที่หลงผิดเอาแต่ใจของตัวเองตอนนี้กระผมได้สำนึกแล้วขอรับ ถ้าได้โอกาสอีกครั้งก็ผมตั้งใจจะทำดีเดินในทางธรรมไม่ขอทำตัวแบบเดิมอีกแล้วครับหลวงพ่อ
อ้าวเณรมิ่งออกมายืนรอตั้งแต่เช้าเลยนะ
ครับหลวงพ่อวันนี้ก็ผมอยากเริ่มต้นใหม่และเปลี่ยนนิสัยตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นขอรับ
ดีแล้วล่ะเณร หลวงพ่อรู้ว่าต้องใช้ความพยายามในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่หลวงตาเชื่อว่าเราทุกคนถ้าจิตใจตั้งมั่นก็ต้องย่อมทำมันได้แน่ อ้าวเมื่อมาคบกันแล้วก็ไปกันเถอะถึงเวลาแล้ว ความเฮี้ยนจะมาเยือนคุณ คืนขวัญผวา